มาดูข้อนี้กันนะครับนี่ครับเขาบอกว่า A เท่ากับนี่ครับชุดนี้ครับ B เท่ากับชุดนี้ C เท่ากับชุดนี้ นะครับทีนี้ แล้ว A บวก B เนี่ยในวงเล็บเนี่ย ลบด้วย C เท่ากับข้อใด นะครับ เรามาหาค่า A ก่อนนะครับ เนี่ยอันนี้ทำในวงเล็บใหญ่ก่อนนะครับผม อันนี้ลบสิบบวกสามสิบ ลบสิบบวกสามสิบได้ยี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้ยี่สิบ นะครับ จากนั้น นี่นะครับอันนี้มีค่าเท่ากับยี่สิบนะครับทีนี้ดูตรงนี้นะครับลบชนลบ ลบชนลบกลายเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นบวก บวกกับสิบสองนั่นเองนะครับ ยี่สิบบวกสิบสองได้สามสิบสองครับ อ่ะอันนี้ได้สามสิบสองนะครับต่อไปหา b นะครับ b เราก็ทำในวงเล็บใหญ่ก่อนตรงนี้นะครับ อันนี้ ลบสิบเอ็ดลบด้วยสอง ลบสิบเอ็ดลบด้วยสองได้ลบสิบสามนะครับ อันเนี้ยได้ลบสิบสาม อ่ะเรามาดูตรงนี้ครับอันเนี้ย ลบสิบ อ่าลบสิบ แล้วก็บวกตรงนี้นะครับ บวก เมื่อกี้เราคำนวณตรงนี้ได้ลบสิบสามนะครับ บวกกับลบสิบสามนะครับ อ่ะ ดูตรงนี้นะครับบวกชนลบ บวกชนลบกลายเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะได้เป็น ลบสิบลบด้วยสิบสามแบบนี้นะครับลบสิบลบด้วยสิบสามได้ลบยี่สิบสามนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ได้ ลบยี่สิบสาม นะครับอ่ะ ต่อไป C นะครับ C ทำในวงเล็บใหญ่ตรงนี้ก่อนนะครับ อันเนี้ย ลบชนลบกลายเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นเครื่องหมายบวก นะครับก็จะได้เป็น ลบสามสิบเก้าแล้วก็บวกสิบสี่แบบนี้นะครับ ลบสามสิบเก้าบวกสิบสี่ได้ลบยี่สิบห้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เป็นลบยี่สิบห้า ลบยี่สิบห้านี่ครับ บวกกับลบเก้านะครับ บวกกับลบเก้า อันเนี้ย บวกชนลบอันนี้กลายเป็นลบนะครับตรงนี้จะกลายเป็นลบเพราะฉะนั้นจะได้เป็น ลบยี่สิบห้าแล้วก็ ลบเก้าแบบนี้นะครับลบยี่สิบห้ากับลบเก้าก็จะกลายเป็นลบสามสิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ได้ ลบสามสิบสี่ ได้แล้วครับ อ่ะ A คือสามสิบสอง B คือลบยี่สิบสามแล้วก็ C คือลบสามสิบสี่นะครับ ต่อไป นี่ครับโจทย์เขาถามตรงนี้ A บวก B อยู่ในวงเล็บแล้วก็ลบด้วย C นะครับ เราเอา A มาก่อน A คือสามสิบสองนะครับเอามาครับ อ่ะ สามสิบสองนะครับ ต่อไปบวกนี่นะครับบวก อ่าใส่บวกเข้าไป บวก B B นะครับ B คือลบยี่สิบสามนะครับ อ่า บวกด้วยลบยี่สิบสามแบบนี้นะครับ ทีนี้ อันนี้มันอยู่ในวงเล็บ นะครับใส่วงเล็บเข้าไป วงเล็บอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็นี่ครับลบครับลบตรงนี้นะครับ ลบด้วย c c คือนี่ครับลบสามสิบสี่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือลบด้วย ลบสามสิบสี่ แบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็ทำในวงเล็บนี้ก่อนนี่ครับทำในนี้ก่อน อันนี้บวกเจอลบกลายเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะได้เป็น สามสิบสองลบด้วยยี่สิบสามนั่นเองนะครับ สามสิบสองลบด้วยยี่สิบสามก็จะได้เป็นเก้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยกลายเป็นเก้านะครับ อ่ะ เก้า จากนั้นก็นี่ครับเอาชุดนี้มานะครับ ลบด้วย ลบสามสิบสี่แบบนี้นะครับ ตรงนี้ ลบชนลบกลายเป็นบวกนะครับลบชนลบกลายเป็นบวกเพราะฉะนั้นอันนี้จะได้เป็น เก้าบวกสามสิบสี่แบบนี้นะครับเก้าบวกสามสิบสี่ก็จะได้สี่สิบสามนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสี่สิบสามนะครับดังนั้นข้อนี้กาข้อคอควายสี่สิบสามนะครับนี่ครับชึบชึบ โอเคนะครับ